สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Math วันละนิดกันอีกเช่นเคย เพราะคณิตเป็นเรื่องง่ายแค่เปิดใจเรียนรู้ไปกับ Easy Math นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องเลขยกกำลังเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของเลขยกกำลังกันก่อนนะ A ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกันทั้งหมด n ตัวนะคะ ฐานด้านล่าง a ตัวเนี้ยเป็นเลขที่อยู่ข้างล่าง เรียกว่าฐานนะ ส่วน n ที่อยู่ข้างบน เรียกว่าเลขชี้กำลัง ตัวเลขของฐานนะคะ เราอยากรู้ว่าเราจะต้องเอาคูณกันทั้งหมดกี่ตัว เราก็ดูที่เลขชี้กำลังได้เลย อย่างเช่น สอง ยกกำลังสาม มี สอง เป็นฐานใช่ไหมคะ แล้วก็มี สาม เป็นเลขชี้กำลัง เราก็จะเอาเลข สอง คูณกันทั้งหมด สาม ตัวนะคะ สอง คูณกัน สาม ตัวก็จะได้แปดใช่ไหม สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด นะคะ หรือว่า สี่ ยกกำลังสอง แบบนี้เราก็เอา สี่ คูณกันทั้งหมด สอง ตัวเนาะ สี่ สี่ ก็เป็น สิบหก นะคะ ทีนี้เรามาดูสมบัติของเลขยกกำลังกันนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะ ข้อแรก a ยกกำลังศูนย์เท่ากับ หนึ่ง เลขทุกตัวที่ยกกำลังศูนย์ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่เมื่อยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็น หนึ่ง ข้อที่สอง สังเกตว่าเลขชี้กำลังติดลบใช่ไหมคะ a ยกกำลัง n เมื่อเราเจอเลขชี้กำลังที่ติดลบและต้องการทำให้มันเป็นค่าบวก ก็ให้เราตบมันลงมาข้างล่างนะคะ การตบลงมาก็จะเขียนในรูปเศษส่วนกลายเป็น หนึ่ง ส่วน a ยกกำลัง n นั่นเอง ข้อที่สาม a กำลัง m คูณ a กำลัง n สังเกตว่าฐานเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันแบบนี้ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่จะคล้ายๆข้อสามเลย แต่เปลี่ยนจากการคูณเป็นการหาร หรือเขียนในรูปเศษส่วนก็ได้นะทีนี้ถ้าเป็นการหารก็ในทำนองคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะ ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน แต่ตัวหารต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ข้อที่ห้า a กำลัง m แล้วก็มีในวงเล็บใช่ไหม แล้วก็กำลัง n อีกทีหนึ่งมันเป็นเลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้ ให้เราเอาเลขชี้กำลังคูณกันนะคะ แล้วก็ข้อที่หก สังเกตว่าข้างในวงเล็บมันมีสองตัวเนาะ เลขสองตัวคูณกันแล้วก็มีเลขชี้กำลังอยู่นอกวงเล็บแบบนี้ ให้เรากระจายเลขชี้กำลังเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะได้เป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n และข้อเจ็ดก็จะล้อมาจากข้อที่หกนะคะ เปลี่ยนจากการคูณเป็นการหารแค่นั้นเอง ซึ่ง เลขสมบัติของเลขยกกำลังที่เราจะเจอบ่อยๆใช้บ่อยๆจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ข้อนะคะอันแรกข้อนี้เลย ข้อที่สองที่เลขชี้กำลังเป็นลบใช่ไหมแล้วก็ข้อที่สามนะคะใช้สมบัติการบวกกันของเลขยกของเลขชี้กำลังนะคะถ้าฐานมันเหมือนกันข้อสี่ถ้าฐานเหมือนกันหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันแล้วก็ข้อที่ห้าเวลาที่เราเจอเลขชี้กำลังที่มันซ้อนกันขึ้นไปเยอะๆก็ใช้หลักการข้อนี้นะทีนี้มีสิ่งอยากให้จำเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเราจำได้มันก็จะช่วยประหยัดเวลาเวลาที่เราเจอโจทย์ไม่ว่าจะเป็นอนุกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางทีเขาอาจจะดึงเรื่องเลขยกกำลังเข้าไปประกอบด้วยนะถ้าเราจำได้ว่าเออเลขยกกำลังแต่ละตัวเนี่ยมันยกกำลังสองยกกำลังสามแล้วได้เท่าไหร่นะมันก็จะช่วยประหยัดเวลาเราได้นะคะอย่างเช่นอ่าสองอย่างเงี้ยสองยกกำลังสองได้สี่อ่ะอันนี้ง่ายๆทีนี้ถ้ายกกำลังสามมันคือเลขแปดอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเวลาที่เราเจอตัวเลขแปด ยี่สิบเจ็ด หกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เดาได้เลยว่ามันเป็น pattern ของยกกำลังสามใช่ไหมหรือเป็นสี่เป็นเก้ามาสิบหกมายี่สิบห้ามาสามสิบหกแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็น pattern ของเลขยกกำลังสองนะคะถ้า จำได้มันก็จะช่วยประหยัดเวลาของเราเนาะก็ฝากไว้สักนิดหนึ่งนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะคะข้อที่หนึ่ง แปดยกกำลังลบเศษสองส่วนสามข้อนี้ฐานเป็นจำนวนเต็มแต่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะเจอโจทย์แบบนี้เราก็ดูก่อนว่าฐานของเราสามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ไหมซึ่งแปดนะคะก็เขียนในรูปเลขยกกำลังได้คือสองยกกำลังสามใช่ไหมคะแล้วก็ข้างนอกก็มียกกำลังลบเศษสองส่วนสามอยู่ทีนี้มันจะมีสมบัติหนึ่งตะกี้ถ้าใครยังพอจำได้นะที่เป็น a ยกกำลัง m แล้วก็ยกกำลัง n อีกทีนึงจะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n ใช่ไหมคะฉะนั้นข้อนี้เราก็ใช้สมบัติการคูณกันของเลขชี้กำลังแต่สังเกตว่าเมื่อเราคูณกันแล้วเนี่ย อ่ามันมีเลขสามตัวนี้เนาะแล้วก็สามที่เป็นตัวส่วนนะคะซึ่งมันสามารถตัดกันได้ใช่ไหมเวลาที่เราเอามาเขียนมันจะเป็นสามคูณกับลบเศษสองส่วนสามแบบนี้นะคะซึ่งสามก็สามารถตัดกันได้ก็จะเหลือเป็นสองยกกำลังลบสองใช่ไหมคะอันนี้ทดมาฝั่งนี้นะ ทีนี้เป็นสองยกกำลังลบสองปุ๊บเลขชี้กำลังติดลบแบบนี้ถือว่ายังไม่เป็นผลสำเร็จนะคะต้องทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็จะมีสมบัติ ที่บอกว่า a ยกกำลังลบ n ถ้าเลขชี้กำลังติดลบจะต้องทำให้เป็นบวกโดยการตบมันลงข้างล่างก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองซึ่งสองยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับสี่ใช่ไหมฉะนั้นเราก็ได้คำตอบของเราออกมาแล้วคือเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์สองยกกำลัง i เท่ากับแปด สามกำลัง j เท่ากับสาม สิบยกกำลัง k เท่ากับหนึ่งร้อยแล้วเขาถามว่า i บวก j บวก k มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้เป็นโจทย์ที่ใช้ สอบจริงในการสอบครูผู้ช่วยปี สองห้าหกหก นะคะ ซึ่ง ข้อหนึ่งเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะ แล้วก็มีคลิปเฉลยไว้ที่ช่อง Easy Math ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้จากโจทย์ข้อนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูเนาะ เขาถามว่า i บวก j บวก k มีค่าเท่าไหร่ ซึ่งตัว i ตัว j และตัว k เป็นเลขชี้กำลังทั้งหมดใช่ไหม ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูก่อนว่า i คืออะไร j คืออะไร แล้วก็ k คืออะไรนะคะ อันแรก สอง ยกกำลัง i เท่ากับแปด เราก็ต้องมาดูว่า สอง ยกกำลังอะไรที่มีค่าเท่ากับแปด เลขแปดเจอบ่อยนะ ซึ่งก็คือ สอง ยกกำลังสาม เท่ากับแปด ใช่ไหมคะ นั่นแปลว่าค่า i ของเราก็จะเท่ากับสาม แล้วก็อันต่อมา สาม ยกกำลัง j เท่ากับสาม อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ตัวที่จะยกกำลังแล้วได้ตัวเดิมก็ต้องเป็น สาม ยกกำลังหนึ่งใช่ไหม ก็คือไม่มีตัวคูณมีแค่ตัวมันเองนะคะ ฉะนั้น j ของเราก็จะเท่ากับเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย สิบ ยกกำลัง k เท่ากับหนึ่งร้อย เราก็ต้องดูว่า สิบ ยกกำลังอะไรที่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลังสอง เท่ากับหนึ่งร้อย นั่นแปลว่าค่า k ของเราก็จะเท่ากับสองนะคะ ตอนนี้เราได้ค่า j ค่า i แล้วก็ค่า k ออกมาเรียบร้อยแล้วก็จับทั้งหมดทั้งมวลมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น i บวก j บวก k เท่ากับสามบวกหนึ่งบวกสอง ซึ่งตรงนี้ก็ได้เป็นหกนั่นเองนะคะ ก็ได้คำตอบออกมาแล้ว ข้อที่สามนะคะ สี่สิบเก้า คูณเจ็ดลบเจ็ดยกกำลังสามส่วนด้วยลบเจ็ดยกกำลังห้า สังเกตว่ามีสองตัวที่ฐานเหมือนกันใช่ไหม ก็คือฐานเป็นลบเจ็ด แต่ สี่สิบเก้า ฐานไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เมื่อมันฐานไม่เหมือนกันเนี่ย มันดำเนินการทาง ที่เป็นใช้สมบัติของเลขยกกำลังไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนฐานให้เป็นเลขตัวเดียวกันก่อน ซึ่งถ้าเราสังเกตนะคะ เลข สี่สิบเก้า มันก็คือเจ็ดยกกำลังสองใช่ไหม อ่ะเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้าแหละแต่ว่าฐานของเพื่อนอ่ะคนอื่นมันไม่เป็นเจ็ดเฉยๆไงมันเป็นลบเจ็ดใช่ไหมคะซึ่งลบเจ็ดเป็นค่าลบก็จริงแต่เมื่อยกกำลังสองมันก็จะมีค่าเป็นบวกฉะนั้นลบเจ็ดยกกำลังสองก็จะเท่ากับสี่สิบเก้านะคะแปลว่าเราก็ต้องเปลี่ยนสี่สิบเก้าให้เป็นลบเจ็ดยกกำลังสองแบบนี้คูณกับลบเจ็ดยกกำลังสาม แล้วก็ส่วนด้วย ลบเจ็ดยกกำลังห้านะคะแล้วเราก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยเนาะ ตัวนี้ข้างบนก่อนอ่ะดูข้างบนก่อนก็ได้ฐานเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นลบเจ็ดเหมือนกันละคูณกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังบวกกันก็จะได้เป็นสองบวกสาม จะได้เป็นลบเจ็ดยกกำลังห้าด้านล่างของเราก็มีลบเจ็ดยกกำลังห้าอยู่แล้วสังเกตเห็นอะไรไหมคะข้างบนเป็นลบเจ็ดยกกำลังห้าข้างล่างก็ลบเจ็ดยกกำลังห้าซึ่งมันคือเลขตัวเดียวกันถูกไหมไม่ว่าทำผลลัพธ์ออกมาคูณกันห้าตัวแล้วมันจะมีค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุดท้ายมันเป็นเลขตัวเดียวกันตัดกันแล้วก็จะเหลือหนึ่งนั่นเองก็ตอบได้เลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะข้อนี้อ่ะโจทย์มีตัวแปรก็คือห้ายกกำลัง สี่ เอ็น คูณห้ายกกำลัง ห้า เอ็น แล้วก็ส่วนด้วยห้ายกกำลัง สาม เอ็น เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะข้อนี้สังเกตว่าเลขชี้กำลังติดตัวแปรด้วยใช่ไหมก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราก็ทำการใช้สมบัติของเลขยกกำลังเหมือนเดิมนั่นแหละนะแล้วเราก็ดูว่าตัวแปรมันสามารถบวกลบกันได้ไหมเนาะอ่ะเราก็ทำข้างบนก่อนนะคะทำที่ตัวเศษก่อนห้ายกกำลัง สี่ เอ็น คูณห้ายกกำลัง ห้า เอ็น ฐานเท่ากันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะฐานเท่ากันทั้งหมดข้างบนเราก็เอาเลขชี้กำลังบวกกัน สี่ เอ็น บวก ห้า เอ็น เอาเลขข้างหน้าบวกกันก็จะได้เป็น เก้า เอ็น นะคะส่วนด้วย ข้างล่างก็จะเป็น ห้ายกกำลัง สาม เอ็น ใช่ไหมทีนี้พอมันเป็นตัวส่วนกันแบบนี้เราก็เอาเลขชี้กำลังไปลบนะคะก็จะเหลือเอาเก้าลบสามก็จะเหลือหกก็เป็นห้ายกกำลัง หก เอ็น ตัวนี้ก็เป็นคำตอบแล้วนะคะ ข้อต่อมาข้อที่ห้านะคะโจทย์ตัวนี้อ่ะฐานมันมีเลขสองใช่ไหมแล้วก็มีเลขสิบเข้ามาด้วยทีนี้ไปดูที่เลขชี้กำลังนะคะเลขชี้กำลังไม่ได้เป็นเลขตัวเดียวละมีตัวแปรแถมมีการบวกกันเข้ามาอีกใช่ไหมคะซึ่ง ถ้ามีเลขชี้กำลังที่บวกกันแบบนี้แปลว่ามันจะต้องมีฐานที่เป็นฐานเท่ากันคูณกันอยู่นะคะ ฉะนั้นเราก็กระจายตรงนี้ออกมาก่อนเนาะสองยกกำลัง n บวกหนึ่งเนี่ยกระจายตรงนี้ออกมาก็จะได้เป็นสองยกกำลัง n คูณกับสองยกกำลังหนึ่ง ใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วย ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน เห็นไหมคะ ก็จะได้มาเป็น n บวกหนึ่งตรงนี้ แล้วมันก็บวกอยู่กับสองยกกำลัง n บวกสามใช่ไหม ก็ใช้สมบัติเดียวกันคือสองยกกำลัง n คูณกับสองยกกำลังสาม ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างสิบ สามารถทำให้เป็นฐานสองได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสองยกกำลังยกกำลังอะไรก็ไม่ได้เท่ากับสิบเนาะ เราก็ติดมันไว้ก่อนแล้วก็คูณกับสองยกกำลัง n แบบนี้ ทีนี้สังเกตด้านบนนะคะ ด้านบนอ่ะมันเป็นสองวงเล็บบวกกันอยู่ ซึ่งในสองวงเล็บเนี้ยตัวที่มีเหมือนกันก็คือสองยกกำลัง n ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะดึงสองยกกำลัง n ที่เป็นตัวร่วมออกมานะ ดึงสองยกกำลัง n ออกมาแล้ว วงเล็บแรกเมื่อเราดึงสองยกกำลัง n ออกมาก็จะเหลือแค่สองยกกำลังหนึ่งเนาะ ซึ่งสองยกกำลังหนึ่งมีค่าเป็นสองนะคะ ขอติดเป็นสองเขียนเป็นสองไปเลย บวกกับวงเล็บที่สอง ตัวนี้เราก็ดึงสองยกกำลัง n ออกมาแล้วเหมือนกัน ก็จะเหลือแค่สองยกกำลังสาม ซึ่งสองยกกำลังสามก็มีค่าเท่ากับแปดใช่ไหม เห็นไหม เจอบ่อยนะคะ สองยกกำลังสามกับเลขแปดพวกเนี้ยแล้วก็ด้านล่างยังส่วนเหมือนเดิม ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ก็เป็นสิบคูณกับสองยกกำลัง n ทีนี้อ่ะอะไรที่บวกลบกันได้ เราก็บวกลบกันไปก่อน เอ๊ะ มีตัวที่ตัดได้ไหม ตัวนี้มีสองยกกำลัง n อยู่เป็นตัวเศษแล้วก็เป็นตัวส่วนอยู่ด้านล่าง ตัดกันได้ใช่ไหมคะ ตัดได้ ตัดไปเลยจ้า ให้มันน้อยลง แล้วข้างบนสองบวกแปดเป็นสิบด้านล่างก็เหลือส่วนเป็นสิบ สิบส่วนสิบ ตัดกันก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ พวกโจทย์ยากๆแบบนี้คำตอบสุดท้ายมันก็จะเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ อะไรแบบนี้แหละนะ ไม่ได้พอทำออกมาแล้วเออเจอคำตอบแล้วแบบ เหมือนเสียเวลาในการคิดใช่ไหมอ่ะเราก็ใช้หลักการสมบัติต่างๆเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเองเนาะ ข้อที่หกนะคะ โจทย์มาให้แบบนี้เนาะ แล้วเขาให้หาค่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกสิบนะคะ ก่อนที่เราจะหาตรงนี้ได้เราจะต้องได้ค่า x ออกมาก่อน ซึ่งค่า x เราก็จะหามาจากสมการตรงนี้แหละนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ โจทย์ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกสี่ลบ สอง ร้อยสี่สิบ เท่ากับ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ แบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราสังเกตนะคะ ตัวที่มันเป็นฐานเหมือนกัน คือฐานสองตรงนี้แล้วก็มีเลขชี้กำลัง ซึ่งตัวแปรมันอยู่ในเลขชี้กำลังใช่ไหม ฉะนั้นเดี๋ยวจะขอย้ายตัวที่เป็นเลขยกกำลังเหมือนกันมาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ แล้วก็เอาลบสองร้อยสี่สิบมาไว้ฝั่งนี้ซะ ก็จะเขียนได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวกสี่ทีนี้เราย้าย สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ มาเนาะ จากที่มันอยู่ฝั่งนี้มันบวกอยู่กับศูนย์ใช่ไหมคะ จากบวกเราก็จะย้ายมาลบ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ แล้วก็ย้ายลบ สองร้อยสี่สิบ จากลบก็จะย้ายไปเป็นบวกแบบนี้นะ ทีนี้นะคะ เราก็ใช้หลักการเดิม ถ้าเลขชี้กำลังมันมีการบวกกันหรือลบกันอยู่นะ ก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังก็คือกระจายฐานนะคะ ก็จะเขียนได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ นะ คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง สี่ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์การคูณได้นะคะ เขียนจุดๆอยู่ตรงกลางเนาะ ถ้าใส่วงเล็บมันจะกลายเป็นวงเล็บซ้อนกันเยอะนะ ขอเขียนแบบนี้ละกัน ลบกับ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ นะคะ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ ทีนี้สังเกตเห็นอะไรไหม มี สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ อยู่ มีตัวที่เหมือนกันแบบนี้ ฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วมตรงนี้ออกมา บางคนอาจจะสงสัยว่าจะดึงได้ยังไง ในเมื่อตัวข้างหลังมันไม่มีตัวคูณ จริงๆแล้วคือมันคูณอยู่กับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งคูณอยู่กับอะไรก็ได้ตัวนั้น ถ้าเราต้องการเขียนให้มันอยู่ในรูปการคูณ ก็คือมันคูณอยู่กับหนึ่งนั่นเอง ฉะนั้นจะดึง สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ออกมา วงเล็บแรกก็จะเหลือ สอง ยกกำลัง สี่ ใช่ไหมคะ สอง ยกกำลัง สี่ ทำให้เป็นจำนวนเต็มก็มีค่าเท่ากับ สิบหก แล้วก็ตัวนี้เราดึง สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ออกไปแล้วก็จะเหลือแค่หนึ่งใช่ไหมก็จะลบกับเลขหนึ่งเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นะคะ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ สิบหก ลบหนึ่ง ก็เหลือ สิบห้า นะคะ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ อ่ะ ได้ออกมา สิบห้า เป็นจำนวนเต็มแล้ว ฉะนั้นจะย้าย สิบห้า ตัวเนี้ยมันคูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ เนาะ มันคูณอยู่เราก็จะย้ายมาหารฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สิบห้า นะคะ หารด้วย สิบห้า ตรงนี้อ่ะ คำนวณอย่างรวดเร็วก็จะได้เท่ากับ สิบหก เนาะ อ่ะ ทีนี้เมื่อได้เท่ากับ สิบหก ซึ่ง สิบหก มันสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ใช่ไหมคะ ก็ย้อนกลับมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหม สอง ยกกำลัง สี่ เท่ากับ สิบหก ซึ่งเรามีฐานที่เป็นฐาน สอง อยู่ ฉะนั้นก็เปลี่ยน สิบหก ให้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ ซะนะ สิบหก เท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ ใช่ไหม อ่ะ เขียนไว้ก่อน ฉะนั้น ตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สอง x เท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ อ่ะ มาถึงบรรทัดนี้เห็นอะไรไหมคะ สมการนี้มีมันเป็นเลขยกกำลังก็จริง แต่ฐานของเลขยกกำลังตัวนี้เป็นเลขเดียวกัน คือเลขสอง เมื่อฐานเท่ากันนั่นแปลว่าเลขชี้กำลังจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่า สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ สี่ นั่นแปลว่าค่า x ของเราก็จะเท่ากับ สอง เนาะ เพราะว่า สอง ตัวนี้มันคูณอยู่กับ x ย้ายมาหาร สี่ สอง หารด้วย สี่ ก็ได้เป็น สอง ฉะนั้นเราได้ค่า x ของเราคือเลข สอง แล้ว ทีนี้เราก็จะเอา x ที่เท่ากับ สอง เนี่ยมาแทนในสิ่งที่เขาต้องการให้เราหาก็คือ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สิบ นะคะ ฉะนั้นเราก็หาค่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก สิบ ก็แทนค่า x เป็น สอง ใช่ไหม ก็ได้เป็น สอง ยกกำลังสอง บวก สิบ แบบนี้ เจอลักษณะการคูณกันพร้อมกับเลขยกกำลังแบบนี้นะคะ ให้ทำเลขยกกำลังตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันมีสองที่ยกกำลังกับตัวที่เป็นวงเล็บอยู่ใช่ไหมคะ ยกกำลังกันเสร็จแล้วค่อยเอามาคูณกับสาม ฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น สาม คูณกับ สี่ บวก สิบ นะ สาม สี่ สิบสอง บวกกับ สิบ ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ข้อนี้วิธีทำอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าตัวแปรหรือตัวที่เขาต้องการให้หาเนี่ยมันเป็นเลขชี้กำลังอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ใช้สมบัติที่ว่าถ้ามันเป็นสมการเลขยกกำลังถ้าฐานเท่ากันเลขชี้กำลังจะเท่ากันนะข้อต่อมานะคะ โจทย์ในลักษณะแบบนี้ก็เคยมีในข้อสอบครูผู้ช่วยเนาะจำไม่ได้ว่าปีไหนนะ แต่เคยเจอนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถามว่าจำนวนใดมีค่ามากที่สุดหรือน้อยที่สุดโดยที่ให้ช้อยมานะคะ ทีนี้เราก็มาดูตัวเลือกที่เขาให้มา สอง ยกกำลังห้าสิบ อ่ะ ตัวนี้ฐานเลขน้อยแต่ชี้กำลังเป็นเลขมากใช่ไหม อันนี้ขอไข่ก็เป็นฐานเป็นเลขสี่ คอควายฐานเป็นเลขแปด งองูฐานเป็นเลขสิบหก สังเกตว่าแพทเทิร์นของตัวเลข สอง สี่ แปด สิบหก มันมาจากเลขสอง ใช่ไหม สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังของเลขสองได้ ฉะนั้นแปลว่าข้อนี้เราสามารถทำฐานให้เท่ากันได้นะคะ อ่ะ ฉะนั้น สอง ยกกำลังห้าสิบ ตัวนี้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมแต่ สี่ ตัวนี้ก็คือ สอง ยกกำลังสอง ใช่ไหม เปลี่ยนเลขสี่ให้เป็น สอง ยกกำลังสอง แล้วก็ใส่วงเล็บยกกำลังสี่สิบ อีกทีนึง สมบัติก็เอาเลขชี้กำลังคูณกันใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง แปดสิบ ข้อคอควายเลขแปดตัวนี้ก็คือสองยกกำลังสามนะคะแล้วก็ยกกำลังกับยี่สิบอีกทีหนึ่งเอาเลขชี้กำลังคูณกันก็จะได้เป็นสองยกกำลังหกสิบนะคะแล้วก็เลขสิบหกก็คือสองยกกำลังสี่ใช่ไหมสองยกกำลังสี่แล้วก็ยกกำลังสิบอีกทีหนึ่งเอาเลขชี้กำลังคูณกันก็ได้เป็นสองยกกำลังสี่สิบนะคะทีนี้สังเกตว่าแต่ละข้อฐานเป็นยังไง เท่ากันแล้วใช่ไหมเมื่อฐานเท่ากันเราก็พิจารณาที่เลขชี้กำลังของแต่ละตัวนะคะว่าเลขชี้กำลังตัวไหนมีค่ามากที่สุดซึ่งคำตอบตรงนี้ก็คือ ข้อขอไข่ใช่ไหมที่มีเลขชี้กำลังเป็นเลขแปดสิบนะคะฉะนั้นเราก็จะตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อที่แปดนะคะโจทย์คล้ายๆกันกับข้อตะกี้เลยแต่ถามว่าจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดอันนี้ให้ถามหาตัวที่น้อยที่สุดละทีนี้ถ้าเราจะใช้หลักการทำฐานให้เท่ากันใช่ไหมการจะเปรียบเทียบเลขยกกำลังนะคะเราอาจจะทำฐานให้เท่ากัน หรือทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันก็ได้แล้วก็ดูว่าตัวไหนมันมากตัวไหนมันน้อยตามที่โจทย์เขากำหนดนะแต่ข้อนี้นะคะสังเกตว่า ฐานมันมีฐานเป็นเลขสองเลขสามเลขสี่และเลขห้าซึ่งสองเนี่ยอ่ะเป็นมันมันมันไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้วใช่ไหมฐานสามก็เหมือนกันซึ่งสามจะทำให้เป็นสองก็ไม่ได้สองทำให้เป็นสามก็ไม่ได้ใช่ไหมคะนั่นแปลว่าฐานเราก็ทำให้มันเท่ากันไม่ได้ทีนี้เราก็เลยมาดูว่า อ่าแล้วเลขชี้กำลังดูสิ ห้าร้อย สี่ร้อย สามร้อย สองร้อยอย่างเงี้ยคงไม่มีใครไปนั่งคูณถึงสามร้อย สี่ร้อยตัวหรอกเนาะฉะนั้นถ้าเราจะ เจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะคะเราก็ใช้วิธีการ ตัดเลขชี้กำลังให้มันน้อยลงทีนี้เราจะตัดยังไงให้มันน้อยลงสังเกตว่ามันเป็นหลักร้อยเหมือนกันหมดเลยนะคะฉะนั้นถ้าเราเอาหนึ่งร้อยมาหาร เลขชี้กำลังทุกๆข้อเพื่อทำให้ตัวเลขมันน้อยลงนะถ้าหารก็หารให้มันเท่ากันนะคะให้มันได้ทุกข้อเนาะตัวนี้จากสองยกกำลังห้าร้อยเอาหนึ่งร้อยมาหารที่เลขชี้กำลังก็จะกลายเป็นสองกำลังห้า สามยกกำลังสี่ร้อยก็จะกลายเป็นสามยกกำลังสี่ สี่ยกกำลังสามร้อยก็กลายเป็นสี่ยกกำลังสามแล้วก็ตัวนี้ก็กลายเป็นห้ายกกำลังสองอ่ะพอเจอแบบนี้แล้วตัวเลขน้อยลงไหมคะ ยกกำลังสองยกกำลังสามพวกนี้เราสามารถหาค่าได้ใช่ไหมทีนี้เราก็มาดูสองยกกำลังห้าคือสองคูณกัน ห้าตัวใช่ไหมคะสองคูณกันห้าตัวซึ่งมีค่าเป็น สามสิบสอง นะ แล้วก็ สาม ยกกำลังสี่ คือ สาม คูณกัน สี่ ตัว ก็คิดออกมาเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เขียนให้ดูเฉยๆนะ เผื่อใครอาจจะตามไม่ทันเนาะ ตัวนี้ สาม คูณกัน สี่ ตัว สาม สาม เก้า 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 แปด สิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็ สี่ ยกกำลังสาม คือ สี่ คูณกัน สาม ตัวนะคะ สี่ สี่ สิบหก สิบ หก สี่ เป็น หกสิบสี่ แล้วก็ ห้า ยกกำลังสอง ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเลขพวกเนี้ย สามสิบสอง แปดสิบเอ็ด หกสิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า เราก็ดูว่าเลขตัวไหนที่มันมีค่าน้อยที่สุดตามที่โจทย์ต้องการ ซึ่งก็คือเลข ยี่สิบห้า ใช่ไหม เราก็เจอแล้วว่า ยี่สิบห้า มีค่าน้อยที่สุด นั่นแปลว่า ห้า ยกกำลังสองร้อย ก็จะมีค่าน้อยที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ ใช้หลักของการเปรียบเทียบหรือแบบเป็นสัดส่วนที่มันเท่ากันลงมาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Math เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ